อ้าวเลยครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับเกมแต่งตัวนะผม เอ้ยคัปปี้อ่านถูกหรือเปล่า ไม่น่าจะอ่านถูก โอเค วันนี้มาอยู่กับเกมที่แบบไม่มีเกมจะเล่นแบบก็เลยเข้าเว็บมาเล่นแบบไปกด play กันเลยครับ นะ ไปอยู่กับแม่สาวน้อยที่ทำปาก บิไม่รู้ว่าทำปากหน้าปูใส่ใครก็ไม่รู้ <laughs> รู้สึกว่าน่าจะบวมมาเด็บก็ดูโอเค เขาให้หยิบกรรไกรนะครับ อุ้ยเอากรรไกรแทงเลยอยู่ ตรงนี้เหรอ อู้โอ้อ๋อนึกว่าเอาแทงหน้าอ๋อโอ้โห โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้หน้าตาแสดงสวยแต่โอ้ข้างในปากนี่คือแบบ โอ้ยดูเอ้ย อีหนูไปทำอะไรมาเนี่ย โอ้ยมีทั้ง ตัวอะไรเนี่ยเขียวๆโอเค โอ้ยมีฟันผุด้วย มีตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ยกระปู กระปู กระปูไม่ใช่ ปูนะผมภาษาอีสานเรียกว่ากระปูไปดูดออกอุ้ยตัวอะไรเนี่ยโอเคออกไปซะ ออกไปออกไปออกไป อย่ามาอยู่ตรงนี้ โอเคเริ่มดูดีขึ้นมานิดหน่อยเลย ใส่เดี๋ยวใส่ไปแบบนี้เลยเหรอเดี๋ยวข้างในปากยังอันนี้อยู่นะ โอเค โอ้กลิ่นลืมเลย โอเคคุณเดือบตัดอันนี้ออกครับ งับ โอ้ ใส่ฟัน โอเคโอ้ฟันนี้โอ้ฟันเหลืองเต๋อเลยคนดู โอ้ฟันโคตรเหลืองเลยคนดู จังหวะนี้ โอเคเอาใส่ฟันเหลืองฟันทอง ไอ้แค่ฟันข้าวโพดโอ้โหสภาพ วันนี้คือแปรงฟันเอารสอะไรดีครับ ผมชอบแบบสตรอเบอรี่ไง <laughs> สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ลิลิลิไม่ใช่ เอาใส่ไงเนี่ย เอา กดไงโอเคบีบมะนาวบีบส้ม เอา มีแค่นี้เหรอ ใส่อะไรอีก อ๋อใส่ใบอ๋อตามสูตร <laughs> โอเค ปั่นครับจังหวะนี้คุณดู โหนี่มันรสสามรสพร้อมกันรสชาติเป็นไงวะ โอเคก็แปรงฟันให้น้องเขาแบบ โอเค โอเคดูดีขึ้นมานิดหน่อยโอ้น้ำลายน้ำลายน้ำลาย อาปากนานเกินโอเคดู โอเคดูดีขึ้นมานิดหน่อย <laughs> เสียงรถนะผมขอโทษด้วยโอ้ยเดี๋ยวฟันแบบนี้เราใส่เลยเหรอโอเค เอาเป็นรูปอะไรครับคุณเดือบนี่ผีเสื้อผีเสื้อ เอาเป็นลายคิตตี้ดีกว่า เฮ้ยดัดฟันครับน้องแกมาดัดฟันครับ เออสั่งเอาเป็นลายผีเสื้อครับ โอเคฉีดน้ำหอม โอเคดูดีขึ้นมาเยอะ โอเคแปรงฟันอีก แปรงแปรงแปรง แปรงแปรง โอเค ดูดีขึ้นมาเยอะแล้ว อันนี้ฉีดน้อง อันนี้น่าจะร้อนไหนครับคุณเดือบน่าจะร้อนไหน เป็นร้อนไหนครับ นอนไม่พอ เป็นร้อนไหนครับฉีดออก โอเคดูดีขึ้นมาเยอะละอันนี้คืออะไร อ๋อแผ่นเอ็กซเรย์อ๋อเอ็กซเรย์ ให้ใส่อีกก็คุณดูใส่ไงอ่ะ ใส่ฟ้าอ๋อนี่ไง อึ๊บ จึ๊บ โอ้ easy ครับจังหวะนี้ครับคุณดู อึ๊บ โห easy คนง่ายโอเค เย้เย้ฟันขาวแล้ว <laughs> แล้วเม็ดข้าวโพดเม็ดหนึ่ง <laughs> โอเคเอาที่เหนียบ แถวบ้านผมเรียบแหนบเลย หยิบอะไรเนี่ยขอให้หยิบอะไร อ๋อคีบออกคีบออก โอ้เศษอาหารเศษอาหาร โอเค <laughs> ฟันสีเหลืองด้วยอันหนึ่ง <laughs> โอ้ยกูจะรั่ว พี่จะรั่วจังหวะนี้ มีฟันข้าวโพดด้วยเม็ดหนึ่ง โอเคติ๊กถูกไป เอาเลยครับด่านที่สองครับ โอเคก็ หน้าเหมือนจะเป็น สิวนะครับนิดหน่อย <laughs> เป็นปิกสิวครับโอเคเพไปครับด่านที่สองครับนะ เดี๋ยวพี่จะเล่นให้หมดเลยครับเพื่อคนดู เกมนี้น่าจะไม่เหมาะกับผู้ชายครับน่าจะผู้หญิงนะ ผู้ชายไม่น่าจะดูครับ โอเคขั้นแรกต้องเอาโฟมนะครับมันโฟมหรือ มันชีสมันเนี่ย <laughs> ชีส เจ๊กูนึกว่าชีส โอเคโอ้นี่มันไฟล้างหม้อด้วยว่ะคุณดูแบบ โอเค ก็ผ้าโอเคเช็ด เขาเรียกว่าอะไรอายไลเนอร์ <laughs> ไม่รู้ไม่โอ้ยเดี๋ยว เอ๊บ เอ้าอันนี้เหรอคนนี้ครับคุณดู ฮึบโอเค ฮึบจุดสองอ๊บโอเค easy อู้เดี๋ยวมีอ๊บอ๊บเอ้ยเรียบร้อย เทปตาสวยครับ อันนี้คืออะไรเนี่ย สีเหลือง โอเคสีเหลืองสีอ๋อ กูไม่ได้สายตาบอดสี ใส่เลนใส่ อะไรแค่เนี้ย โอ้ อ๋อคือมาร์กหน้า ทั้งหน้าเลยเหรอ โอ้ยังเหลือมีกระสิวอยู่แบบคุณดูครับ โอเค ไม่ต้องอ่านนะครับผมเข้าใจครับว่าน้องเขาต้องการหน้าที่ดีกว่าเดิมเนี่ยน่าจะสวยเพื่อไปเดทกับ หนุ่มๆครับ <laughs> นะ เอ้ยร้านนี้บริการดีนะครับ ช่างหลอกเราเอาการผม <laughs> เกี่ยวเชื่อโอเคถอดแว่นออก ก็เอาที่กดสิวโอ้กดกูกดคนเร็วข้างข้างข้างเอาโอเคโอเค แบบเมื่อกี้มีเสียง รบกวน โอ้การคิ้วการคิ้ว อันนี้คืออะไร อ๋อ makeup แล้วคุณดูครับ นะแต่งหน้าครับเรื่องวันนี้ เช็ดไปต้องสวยต้องสวยต้องเลิศ <laughs> เอาแล้วแมวผมค้างเลยเนี่ยโอเคขีดคิ้วครับจังหวะนี้นี่ไงคิ้วสามมิติที่สาวไทยชอบนะครับ เป็นสีนี้ครับสีนี้ครับ โอเค ชอบสีเหลืองๆดิผมชอบ <laughs> นะวันนี้เอาเป็นสีเหลืองอีก ชอบจริงๆนี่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 โอเคครับเหลืองอลามงามแท้ สาวไทยจริงต้องแบบนี้ครับแต่งหน้าแบบนี้คุณดูครับนี่ขนตาต้องยาวสะบัดด้วยผม นี่สวยแล้วโอเค นี่ต้องเป็นสีส้มครับ เนี่ยลิปต้องเป็นสีส้มนะครับเพื่อจะได้แบบมีแรงเดินครับไม่ใช่สีแดงครับ ปากไม่ส้มไม่มีแรงเดิน โอเคแว่นผมจะเอาเป็นแว่นที่แบบฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งนะครับ แว่น เอาเป็นแว่นที่แบบแว่นขาวแว่นขาว โอ้แว่นดำแว่นไหนดี แว่นคนแก่นี่แว่นคนแก่ โอเคไอ้กูดูว่าแต่ป้าข้างบ้านคนดู โอ้นี่มันป้าข้างบ้านชัดๆ โอเคให้ช่วยอะไรไอ้นี่เทลอะไรอ่ะโอเค ก็จะโอเคไปอย่างอ่ะ โอเคอ๋อ มีเล็บขบด้วยโอเคครับร้านนี้คือทำให้หมดเลยครับ ช่างมากหลายฝีมือทำได้หมดแบบโอเคล้างเท้าครับจังหวะนี้ ก็เช็ดเล็บแตกครับอีหนูไปเดินชนอะไรมาเอ้ยอีหนู โอเคดูด หนองครับดูดหนอง ฆ่าเชื้อครับฆ่าเชื้อ <laughs> เฮ้ ไอ้ต่อโอ้ อีหนูน่าจะไปเดินชน ขอบระเบียงอะไรก็ไม่รู้ ตะปูโอ้โห อย่างนี้ต้อง เจลครับ เจลเล็บครับแล้วก็ใช้มีดครับโอ้โหมีด เจ็บโอ้โหเลือดออกรู้เจ็บเลยขนาดคนเล่นยังรู้สึกเจ็บ โอเคครับ เอาน้ำแข็งประคบเถอะประคบร้อนประคบเย็น จังหวะนี้ อันนี้คืออะไรอ่ะ โอเคติดพลาสเตอร์เอาลายเราเอาลายพรางครับเอาลายพราง ฉีดสเปรย์อีกครับ ซับครับจังหวะนี้แล้วก็ติดผ้าครับ นี่โอเคเป็นว่าโอ้โห ยังหายโคตรไว โอเค บริการต่อไปเป็นบริการทาเล็บนะครับลูกค้าผมจะเอาเป็นสีนี้ครับ นี่ไง นี่ไง หลากสีครับคนเราต้องมีหลากหลายหลากสีครับคุณดู นี่ไง หลากสีสีลุ้งนะครับสีลุ้ง นี่บอกเลยว่าชายคนไหนเห็นบอกเลยเป็นว่าปลื้มปิติครับ ปลื้มปิติ โอเคเรียบร้อย นะ สีก็ยังสวยเลยครับ ต่อไปก็ ทาเล็บนะครับ เมื่อกี้เล็บเท้าครับ นี่ก็เป็นเล็บมือนะครับ นะ
สิวดูลดลง
เอาโฆษณาอีก
89% ต้องเอฟฟาคลา
โอเคครับคุณดูมาต่อครับนะขั้นแรกต้องล้างเจลนะครับ ช่วงนี้โควิดนะครับน้องๆอย่าลืมล้างมือบ่อยๆเด็บ นะโอเคไม่สกปรกแล้วต่อไปก็ตัดเล็บครับ เอ้ยมึงร้องอะไรเนี่ย ร้องอะไรเนี่ย โอเคครับใส่เจลครับเจลเล็บขาวครับจังหวะนี้ไม่ได้มันไม่ใช่เจลเนี่ยมันเป็นกาว โอ้โห ขนาดนี้เลยเหรอ พี่ผู้ชายพี่ก็ไม่รู้ครับ โอ้หลากสีด้วย โอ้โอเคโอเค โอเคเดี๋ยวชอบสีเหลืองสีเหลืองครับสีเหลือง สีเหลือง โอ้ย ชอบอะไรที่มันเหลืองๆครับ อะไรสเต็ปอะไรเนี่ย โอ้ย โอเคครับเดี๋ยวบริการต่อไปครับ อ๋อเลือกชุดอ๋อชุดออกเดทอ่ะนี่ครับสีเหลือง ลายดอกด้วย ไม่ต้องเลือกยากครับคุณดู ฟิลมีจะดวด I love you Surely อ่านถูกหรือเปล่าโอ้มีบ่าวส่งจดหมายมาแล้วจังหวะนี้ผมว่าละ เอ้ยโคตรเลิศเลยครับนี่ครับผู้ดูโคตรเลิศอ่ะดูดีดูการแต่งตัวผมดี สวยไหมครับผู้ดู โคตรสวยอ่ะ สวยไหม <laughs> โอเคขั้นตอน
เขายังอยู่อีกเหรอ แหวกก็มาห้องเขาเลย
โอเคคุณดูนี่คือนี่เป็นจดหมาย ตอบกลับผู้บ่าวนะครับ มีแต่ love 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 เลยอ่ะ มีแต่ love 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 โอเคอันนี้มีสติกเกอร์โอ้โหมีดอกไม้ เกมผมจะเอาเป็นสีนี่ครับสีเหลืองนะครับเขาเรียกว่าสีเหลือง โอ้ย แล้วก็ นี่ครับสีเหลือง โอ้นี่เหลืองเหลืองเหลือง โอเค โอเค นี่ ต้องทำเป็นแบบนี้ครับคุณดู นี่ครับคุณดู อันต้องทำแบบนี้ครับ นี่ ประมาณนี้นะคุณดู เนี่ย K นะครับ K คุย โอเค เฮ้ยมีดินสอด้วยดินสอดินสอ โอ้โห นี่จดหมายบอกรักฉบับผมนะครับ เนี่ยมันก็เอาลิปสติกเนี่ยครับ นี่คือการบอกรักแฟนเนี่ยบอกรักคนเดทเนี่ยบอกเลยว่าติดใจ จิตใจนะ เชี่ยเลยเนี่ย เอาไปจังหวะนี้โอเคมีฉีดน้ำหอมด้วย เฮ้มีการพับหนึ่งพับสองพับเป็นจรวดส่งกลับคืน โอเคส่งจรวดกลับคืนแล้วจังหวะนี้ ปิ้ว วันนี้ต้องได้เปล่าแน่ เสร็จโอ้นี่ไงหน้าตาผู้บ่าวโอ้ ผู้บ่าว ไม่ตกใจเหรอถามจริง แม่ง โอ้ย โอ้ โอ้ ว้าว โอเคก็คุณรู้ เอ้ย เอ้ยไม่จบอีกเหรอ
สิวดูลดลง 89% ต้องเอฟฟาคลาดูโอพลัส
โฆษณาอีก โฆษณาอีก มีฟิลเตอร์ด้วย <laughs> ฟิลเตอร์ นี่ครับ โอเค นี่ไงถ่ายรูปลง โอเคครับก็มันจะเป็นประมาณนี้แบบ มีแมวด้วยมีแมวด้วย โอเคใส่หน้าแมว เย้ใส่หน้าหมาด้วย โอเคในที่สุดภารกิจเราก็สำเร็จแล้วนะผมนะ ในการที่แบบพาหญิงสาวสุดสวยของเราผมมีนามว่าเชอรี่นะผมนะไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะตั้งชื่อให้ พี่สาวคนนี้ว่าพี่สาวหรือน้องสาวได้เป็นพี่สาวว่าเชอรี่นะครับคุณที่หน้าก็ได้เบาหน้าตาเหล่าเราเอาการนะครับคุณดู ปึก ลำสันลำใหญ่มากเลย โอเคผมขอให้ทั้งคู่นะครับนะเที่ยวให้สนุกเด่นให้สนุกครับสำหรับวันนี้ก็พี่ขอตัว ลากันไป ไปพักผ่อนแล้วครับสำหรับวันนี้ก็ see you again tomorrow ครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ค่อยมาติดตามพี่ตดเชียร์เลยค่อยมาติดตามพี่นะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับจุ๊บๆบ๊ายบายครับ